สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NEWSCORNER มุมข่าววันนี้จะเป็นในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอล โดยในวันนี้นะครับเราจะมาดูบรรยากาศในการฝึกซ้อมนะครับก่อนที่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านรับการมาเยือน ทีมหนีตายอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับในคืนวันศุกร์นะครับเวลา 2 นาฬิกานะครับถือว่าเป็นโอกาสค่อนข้างจะดีนะครับที่อาร์เซนอลจะทำแต้มนำห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าเมื่อ ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะมีคิวในการลงเล่นในศึก FA คัพนะครับเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและก็ไม่มีคิวในการเตะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับในเสาร์อาทิตย์นี้นะครับถือว่าเป็นเกมที่ต้องเรียกความมั่นใจกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจาก2เกมที่ผ่านมานะครับไม่สามารถเก็บชัยชนะได้นะครับเสมอมา2นัดติดต่อกันนะครับจากบรรยากาศการฝึกซ้อมนะครับนักเตะอย่างอเล็กซานเดอร์นะครับซินเชนโกน่าจะได้กลับมาลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนัดนี้นะครับโดยคาดการณ์นะครับ11ตัวจริงที่จะลงเปิดบ้านนะครับรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นเลมเดลนะครับปราการหลังตรงกลางนะครับจะเป็นกาเบรียลนะครับแล้วก็โฮลดิ้งนะครับแบ็กสองข้างจะเป็นซินเชนโกนะครับแล้วก็เบนไวท์ กองกลางนะครับจะประกอบด้วยโทมัสปาเต้นะครับเกนิชชาก้าและก็มาตินโอเดกา ตัวรุกนะครับจะเป็นกาเบรียลมาเตลลี่นะครับแล้วก็บุกโยซาก้านะครับกองหน้าตัวเป้าจะเป็นกาเบรียลเจสุสนะครับจะมาในระบบ 4-3-3 ถือว่าเกมนัดนี้นะครับจะเป็นเกมที่น่าเรียกความมั่นใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็น่าจะผ่านไปได้นะครับ เราจะมองมาที่เกมถัดไปนะครับถือว่าเป็นเกมชี้ชะตานะครับว่าอาร์เซนอลจะมีสิทธิ์ในการลุ้นแชมป์อีกต่อไปหรือเปล่านะครับในฤดูกาลนี้ในเกมที่จะบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในคืนวันพุธนะครับ ถือว่าเป็นการชี้ชะตานะครับว่าอาร์เซนอลจะยังคงมีลุ้นในการคว้าแชมป์หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่านักเตะนะครับทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันนะครับและสามารถเก็บแต้มกลับมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะครับก็จะเป็นการเปิดกว้างอีกครั้งหนึ่งนะครับในการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับ แต่ทางตรงกันข้ามนะครับถ้าเกิดว่าพวกเขาไม่สามารถเก็บแต้มกลับมาได้นะครับถือว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนนะครับที่ทำให้ในการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้อาจจะจบลงก็เป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนนะครับภายในทีมนะครับสามารถร่วมแรงร่วมใจกันนะครับทุกอย่างก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับเราก็ต้องให้กำลังใจนะครับให้สาวกไอ้ปืนใหญ่ทุกคนนะครับสามารถผ่านกำแพงจุดนี้ไปได้นะครับในคืนวันพุธนี้นะครับและก็ยังคงมีลุ้นในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้อีกครั้งหนึ่งในรอบ 19 ปีนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของข่าวสารนะครับสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ